ดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ LKMSGG ตามเคยนะครับ วันนี้ผมจะมา cast 2ตัวนี้ล่ะครับ เราจะมาดูกันว่าสถิติภาพจะสวยงามขนาดไหน โอ้ เล่นด่าน 168 นะครับ อาจจะมีเสียงกวนนะครับ โอ้ใครเนี่ยไม่หยอดน้ำมันเลย งบไม่มีหา ครับแรกก็ใช้นวลน้อยนิดนิดน้อย เราก็จะมือสถิติภาพของแต่ละตัวนะครับ น่าเป็น skill ที่สวยงามทั้งสองตัวเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยครับอยู่โรงเรียน เรียกเพื่อนแล้วก็เอามาตัดเลยด้วยกันนะครับ คนก็จบเร็ว อยาก cast เกมใหม่ๆบ้างไม่มีเกมไม่เขา cast เลย ทุกคนคงจะเห็นนะครับเกมใหม่ของไลน์ วาปาลู ซูกาอะไรแค่นี้ครับ ซึ่งผมก็ได้ลองเล่นแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เหมือนกับ Ranger แต่ก็ไงก็ยังสนุกไปสู้ Ranger นะครับ ซึ่งผมเบื่อผมเลยลบเกมทิ้งแล้วก็ใช้ความจำเครื่องของไอ้นี่ ซึ่งตัวเกมก็ใช้ความจำ ไม่แน่ใจว่าเยอะไหมครับรู้แต่ผมโหลด ความจำเครื่อง10กิกไปหมดเลยครับ นั่น10กิกแล้วครับประมาณกิก2กิกนี่แหละไม่แน่ใจว่า ให้ถึงเต็มนะครับไม่รู้มันโหลดอะไรมากมาย อาจจะมีคำไม่สุภาพบ้างนะครับ ขอเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผม หยาบคายอีกแหละครับ เย็ดมันเอ้ยใช่พูดผิดเอามันเลยเอามันเลย โธ่ไอพวก4ดาวกับ6ดาวคือจอก เดี๋ยวหวังว่าจะสู้ฉันได้ เอ้ยโอ้ได้แต่เน็กไอ้เน็กหัวควาย เฮ้ย คิดไม่ออกนะครับว่าผมจะ cast เกมในรูปแบบไหนดี ซึ่งเวลา cast ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:08 น.นะครับ เกอะไรอย่างเนี่ยแหละครับยอดนักบิน เอ้ยยอดนักปั่นผู้ผิดขออภัยด้วยนะครับ ใช้แร่570ชนิดความเร็วพลังโจมตี 7,387 พลังชีวิต 132,509 นะครับ ตัวนี้ก็โอสตาร์บาวและ 1,040 ชนิดพลังชีวิต พลังโจมตี 7,729 พลังชีวิต 539,520 นะครับ ความเร็วในการโจมตีเร็วมาก ความเร็วเคลื่อนที่ปกติ skill เป็นเพิ่มพลังโจมตี 800 นะครับโจมตีเร็ว 800 เปอร์เซ็นต์ หรือ 8 เท่านั่นเองนะครับ ของเกมเร็วเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 420% นะครับ ผมขอถามเลยนะครับ ระหว่างเกม Hero World กับเกมเศรษฐี คู่คุณย้ายผม cast เกมอะไรนะครับ สำหรับเกม Hero World ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขียนว่า Hero World หรือเปล่า แต่ผมอ่านว่า Hero World ผมไม่นึกไม่ออกว่าผมจะ cast เกมอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ฝากกด Subscribe และ กดไลค์นะครับ บายบายนะครับ คลิปนี้ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายในช่วงเดือนนี้ก็ได้แล้วครับ บายบายบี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 